สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูร้านขายเสื้อผ้านะครับในตัวเมืองลุมเบกนะครับณซูดานใต้สำหรับร้านนี้ครับถือว่าเป็นร้านเสื้อผ้าที่ใหญ่
โอเค เจ้าของร้านนะครับ
ร้านหนึ่งนะครับของที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีเสื้อผ้าอะไรขายบ้างครับ
โอ้ นี่เป็นร้านเสื้อผ้า Clothes for lady.
For ladies, for women.
For lady.
Yeah, for ladies.
Oh, women.
Yeah, women all.
โอเค
คนขายก็จะดู friendly กับเรามากเลยนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าที่ดีใจที่พวกเราได้เข้ามาอุดหนุนเสื้อผ้าเขานะครับ
ความเชื่อของชนพื้นเมืองที่นี่
ดูแบบกระตือรือร้นในการขายมากเลยครับ
ชาวซูดาน ร้านเขาก็จะมีประมาณนะครับเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง นะครับของ women เนี่ยจะมีหลากหลายสี นี่ก็ women
Yeah, it's for women. Yeah.
โอเค women อันนี้เจ้าของร้าน shopper What's your name?
My name is William.
เอบุโร
Tontal, William Tontal.
เราตอนตามนี่เป็นเจ้าของร้านนะครับนี่เขาเนี่ยเราดูแล้ว อันนี้อยู่ที่ 7,000 pound 7,000 pound ก็คือ1,000 ปาวก็ประมาณ$1เรานะครับ35 บาท นะครับนี่ สีนี้ก็สวยนี่
สำหรับค่าเงินที่นี่นะครับทาง
ผ้าก็ค่อนข้างดี
แถบนี้ก็จะใช้เป็นเงินปาวเป็นหลักนะครับเงินดอลลาร์ก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่
มีกางเกงด้วยนะครับในร้านเสื้อผ้าก็ประมาณนี้
จากในร้านนะครับก็พาออกมาบริเวณหน้าร้านเสื้อผ้าที่เรามาเลือกชมนะครับ ที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นแหล่งชุมชนเขาละเป็นตลาดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็จะมีคนเดินพลุกพล่านนะครับนี่คือลักษณะในตัวเมืองเขาแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ข้างในนี่เหมือนร้านน้ำนะครับผมแอบส่องดู แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมีคนนั่งอยู่เยอะเลยนะครับฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็น Healthy of Rumbek นะครับเป็นเหมือนศูนย์สุขภาพเขานะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงต้นไม้นั่นนะครับเราก็ เดินดูนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างร้อนนะครับนี่ลักษณะร้านเสื้อผ้าของเราที่ใหญ่ที่สุดในลุมเบกนะครับไปแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันก็ฝากกันไปด้วยคลิปนี้นะครับ นี่ให้ดูพื้นที่นี่ฝนก็ใกล้จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรีบกลับแคมป์แล้ว นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอฝากกันไว้ที่คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ